สวัสดีครับ นักศึกษาและก็ชาวมรสุมสยามยุวชนนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอสาธิตการเข้าสู่ Monsoon Sim ในกรณีที่ท่าน ได้รับเป็น URL Link นะครับ ส่วนสำหรับวิธีแรกที่ท่านได้รับเป็น game code นั้น ท่านสามารถที่จะดูในคลิปที่แล้วนะครับ ใน portal ของ Monsoon Sim Thailand นะครับ คราวนี้อธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับ วิธีการเข้าสู่เกมแบบที่เป็น URL Link เนี่ย อาจารย์ Facilitator นะครับจะเป็นคนที่สร้างเกมแล้วก็ Copy Link เฉพาะสำหรับการเข้าสู่เกมนั้นมาให้ท่านนะครับ ท่านก็ได้รับตัว URL Link ท่านก็เปิด browser นะครับ แล้วก็ไป Copy URL Link จากช่องทางใดๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Google Classroom ในอีเมล หรือว่าใน Line Group นะครับ ท่านก็นำเอาลิงก์เนี่ยมา paste นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปนำลิงก์มาก่อนนะครับ โอเคนะฮะ ท่านก็เอา URL link เนี่ยนะครับมา paste เข้าไป ใน ช่องทางที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ หลังจากนั้นก็กด enter ครับนะครับ พอท่านกด enter นะครับ ท่านจะเจอหน้าจอตามสกรีนนะครับ ซึ่งแน่นอนคือการเข้าเกมวิธีนี้จะมี default หรือ game code ที่ถูก generate มาโดยเฉพาะมาให้ แล้วก็ชื่อขึ้นเป็น game code ที่ต้องการเรียบร้อยนะครับ ท่านก็มีหน้าที่กด next ครับ นะครับ ในกรณีท่านกด next แล้วนะครับ ท่านก็ใส่อีเมล address ของท่านเข้าไปนะครับ อันนี้ผมขอใส่เป็น วิดีโอเป็น demo นะครับ เป็นอีเมล address ซึ่ง ผม ใช้งานนะครับ เป็นประจำ อันนี้ท่านก็ใส่ของตัวท่านเข้าไปนะครับ พอหลังที่ท่านใส่อีเมล address เสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ต้องกดติ๊กคำว่า agree นะครับ คือเห็นด้วยในการ term and service คือข้อกำหนดต่างๆ ที่ใช้นะครับ ตรวจสอบนิดนึงว่า email address ถูกต้องไหมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีโค้ด ห้า ตัวส่งไปอย่างท่านตามอีเมลท่านลงทะเบียนนะครับ ในกรณีท่านใส่อีเมล address ผิดเนี่ยอาจจะไม่ได้รับโค้ดนะครับ ซึ่ง นะครับพอท่านกดใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาเตือนไปแล้วนะฮะเกิดสมมติว่าอีเมล address นี้ถูกต้องนะครับ ก็จะได้รับโค้ดผ่านอีเมล ซึ่งเป็นตัวเลข ห้า ตัวนะครับ ในกรณีแบบนี้ผมได้รับตัวเลข ห้า ตัวแล้วนะครับเขายังบอกอีกต่อนะครับว่าในกรณีบางครั้งเนี่ยอาจจะเข้าไปสู่ spam folder หรือ spam mail นะครับ ก็กดที่ช่องนั้นนะครับ ใส่รหัสที่ท่านเห็นครับ ใน email address ครับ จาก email address ที่เป็นรหัส ห้า ตัวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง verification code sample นะครับ พอใส่ตัวเลข ห้า ตัวนี้ซึ่งอาจจะเป็นตัวเลขอื่นนะครับ ตามอีเมลที่ท่านได้รับนะครับ ท่านกด submit นะครับพอท่านกด submit นะครับ ระบบจะให้ท่านใส่ชื่อ นามสกุลอีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งอันนี้ผมใส่เป็น Monsoon Sim Thailand นะครับ ท่านก็ใส่ชื่อไปว่า มิสเตอร์ A นามสกุล B อย่างนี้เป็นต้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากนั้นก็กด submit ครับ พอขั้นตอนต่อมาเนี่ยเขาจะให้เลือกทีมในระบบใช่ไหมครับ ซึ่งในกรณีที่สมมติว่าท่านอยู่ ในทีมใด เช่นตัวอย่างนี้อยู่ในทีมที่สองนะครับ ก็เลือกทีมที่สองครับ หากท่านไม่พบตัวทีมที่อยู่ในนี้นะครับ ท่านก็ร้องหรือแจ้งไปที่ Facilitator ก่อนนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีกลุ่มงอกใหม่ขึ้นมานะครับ ในกรณีแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่า Facilitator บอกท่านแล้วนะครับว่าได้รับได้สร้างกลุ่มใหม่ ถ้าเรียบร้อยปุ๊บที่ท่านต้องทำก็คือกด refresh team list นะครับ พอกด refresh แล้วเนี่ยถึงจะเจอชื่อทีมใหม่ในระบบที่เพิ่งสร้างไปเมื่อสักครู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้สร้างใหม่นะครับ ผมขออนุญาตเลือก ที ทู หรือทีมที่สองนะครับ กด select ครับ นี่คือกระบวนการในการเข้าสู่เกม นะครับ ซึ่งตรงนี้พร้อมแล้วสำหรับการเล่นเกมนะครับ คราวนี้การเข้าสู่เกมในแบบนี้คือท่านไม่ได้ใส่ password ถูกไหมครับ ในเมื่อท่านไม่ได้ใส่ password สมมุติว่าท่านไปพักกลางวันนะครับ แล้วท่านก็ ปิดเครื่องไป วิธีการก็คือก็ไปหาลิงก์เมื่อเช้า นะครับ แล้วก็กดลิงก์ที่ ได้รับใน email address หรือในตัว Line Group หรือใน Google Classroom อีกหนึ่งครั้งนะครับ พอท่านใส่รหัสใหม่ที่เป็นตัวเลขอีก ห้า ตัว ที่ถูกส่งมาอีกครั้งหนึ่ง พอกดเข้าไปปุ๊บก็จะเข้าสู่เกม ซึ่งจะไปอยู่ในวันล่าสุดที่ท่านเล่นเกมหยุดเอาไว้นะครับ นั่นก็เป็นวิธีการเข้าสู่เกมแบบการใช้ URL Link นะครับ